ใครเป็นบ้างคะ ไม่พกเงินสดเน้นสแกนจ่าย แต่กว่าจะเปิดแอปกดนู่นกดนี่ได้เนี่ย แม่ค้ามองบนแล้วนะคะ ชีสมีวิธีการสแกนจ่ายแบบง่ายๆ รวดเร็วแบบนี้เลยค่ะ เพียงแค่กดค้างที่แอปธนาคารหรือว่าแอปชำระเงินของเรา แล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code ระบบก็จะนำเราเข้าสู่หน้าสแกน คิว อาร์ เพื่อจ่ายตังค์ให้เราทันทีค่ะ ง่ายสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับใครที่ยังสแกนจ่ายแบบหลายสเต็ปอยู่เนี่ย ก็ได้ทางออกที่เด็ดๆไปแล้วนะคะ สมมุติว่าเราจะต้องไปพบปะผู้คนแล้วเราอยากได้ไลน์คนนั้นคนนี้เพื่อไว้ติดต่อ แต่กว่าเราจะกดเข้าไลน์แล้วก็ add ได้เนี่ยเขาอาจจะไม่รอแล้วนะคะ แต่ชีสก็มีวิธีการแอดไลน์แบบรวดเร็วเหมือนกันทำได้แบบนี้เลย กดค้างที่แอป ไลน์ ของเรานะคะ แล้วก็กด คิว อาร์ Code Reader ระบบก็จะนำเข้าสู่หน้าสแกน คิว อาร์ Code ให้เราเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อย เลิศมากๆเลยค่ะ แต่ก็มีแอปอื่นๆเหมือนกันนะคะ ที่เราสามารถใช้วิธีนี้ในการเข้าใช้ฟีเจอร์ต่างๆได้ อย่างเช่นแอปโซเชียลมีเดียหรือว่าแอป Delivery ต่างๆ แต่ก็ไม่ใช่ทุกแอปนะคะที่ใช้ได้ ขอขอบคุณซอสหอยนางรมตาแม่ครัวที่ร่วมส่งเสริมความรู้ด้าน ไอ ที และเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากรู้ทริคใหม่ๆ หรือว่ามีทริคมาแชร์กันก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ กดแชร์ แล้วก็กด follow กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ